สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือน เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวนะครับให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ฝากท่านที่สนใจนะครับอยากจะซื้อมือถือทุกรุ่น โดยเฉพาะเน้นราคาถูกนะครับท่านสามารถมาติดตามมาเช็คราคาก่อนซื้อได้เลยที่ช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับยังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูโปรลดราคามือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรุ่น Oppo A54 นะครับมือถือรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เดี๋ยววันนี้ผมสรุปราคาทั้งหมดมาให้ดูนะครับซึ่งการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้น สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นประมาณ 1,190 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้ หรือว่าอยากจะได้มือถือสเปคดีๆ ราคาโดนใจนะครับบอกเลยว่า Oppo A54 รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคาก็เหมือนเดิมนะครับมาดูสเปคกันก่อน ส่วนท่านที่อยากจะให้ผมแกะกล่องรีวิวนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมมีมาแกะกล่องให้ดูแน่นอน วันนี้มาดูในเรื่องของราคากันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A54 ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับมีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 เมษายน ปี 2021 นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับถ้านับถึงตอนนี้ก็ประมาณ 9 วันเท่านั้นนะครับสำหรับราคาเปิดตัวก็ 5,699 บาท ในเรื่องของสเปคมือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.51 นิ้วนะครับความละเอียดเป็นแบบ HD+ 720 x 1600 พิกเซลนะครับส่วนกล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนส์ bokeh 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 16 ล้านพิกเซลนะครับส่วนในเรื่องของชิปการประมวลผลนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป MediaTek Helio P35 Octa Core ความเร็วประมาณ 2.35 กิกะเฮิรตซ์นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน10 ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน7.2 สำหรับหน่วยความจำนะครับรุ่นนี้ให้แรมมา 4 แล้วก็รอม 128 กิกเลยนะครับแบตเตอรี่ก็ 5,000 มิลลิแอมรองรับการชาร์จเร็วได้ประมาณ 18 วัตต์ นี่เป็นข้อมูลสเปคของ Oppo A54 นะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน .com เมื่อดูในเรื่องของสเปคแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับเริ่มดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับท่านที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์จากทุกร้านมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันง่ายๆเลยนะครับที่ใต้คลิปท่านอยากจะซื้อของร้านไหน สามารถกดสั่งซื้อกันได้เลย เริ่มดูกันที่ทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับ Oppo A54 จัดจำหน่ายโดย Oppo เองเลยนะครับรุ่นนี้ RAM 4 ROM 128 กิกอย่างที่ผมบอกไป สั่งซื้อร้านนี้นะครับมีของแถมให้จาก Oppo นะครับมูลค่าของแถมถึง 1,789 บาท ก็น่าจะเป็น gift set box นะครับรวมไปถึงมีลำโพง JBL ด้วยน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับของแถมยังไงแล้ว ท่านลองแชทสอบถามกับทางร้านก่อนได้สำหรับราคาขายอยู่ที่ 5,699 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนชำระก็สามารถผ่อนได้สูงสุด 6 เดือนเลยนะครับจ่ายเพียงแค่เดือนละ 949 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับสำหรับสินค้าเป็นเครื่องศูนย์ไทย 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันให้ 1 ปีเต็ม ท่านใดอยากจะซื้อร้านนี้ก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ 5,699 บาทก็เป็นราคาเปิดตัว แต่ว่าจะมีของแถมมาให้มูลค่าถึง 1,789 บาท ผมก็ว่าคุ้มนะครับถ้าจะสั่งซื้อร้านนี้ ดูต่อที่ร้านที่ 2 ร้านนี้ไม่มีของแถมนะครับแต่ว่าจะมีส่วนลดให้จากราคาปกติ 5,699 บาท ลดราคาเหลือ 5,250 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี เก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับใครอยากจะซื้อร้านนี้ก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปไม่มีของแถมแต่ว่าราคา 5,250 บาทเท่านั้น ดูกันต่อเลยที่ Shopee นะครับร้านแรกจัดจำหน่ายโดย Oppo Official นะครับสำหรับ Oppo A54 รุ่น RAM 4 ROM 128 กิกซื้อร้านนี้มีของแถมให้นะครับแล้วก็เป็นเครื่องประกันศูนย์ 12 เดือน ซึ่งของแถมก็จะเป็น gift box จากทางด้าน Oppo นะครับมีกระติกน้ำร้อนให้ด้วยมูลค่าประมาณ 498 บาท ซึ่งก็อาจจะน้อยกว่าทางด้าน Lazada นะครับสั่งซื้อร้านนี้มี Shopee Coin ให้ 40 Coin นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งมีให้เลือก 2 สี ท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับ Oppo A54 5,699 บาทนะครับดูกันต่ออีกสักร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ Oppo A54 รุ่น RAM 4 ROM 128 กิกเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับรับประกันให้ 1 ปีเต็ม สั่งซื้อร้านนี้มีของแถมให้นะครับมีทั้ง Wireless Headset นะครับมีกระเป๋าแถมให้นะครับซึ่งภายในกล่องก็จะมีฟิล์มแล้วก็มีเคสใสแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับราคาขายอยู่ที่ 5,250 บาทนะครับถึง 5,690 บาท ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับสำหรับร้านนี้ก็จะฟรีค่าจัดส่งมีให้เลือก 2 สีนะครับแล้วก็จะให้เราเลือกเป็นตัวเครื่องแล้วก็มีของแถมไหมหรือว่าจะเลือกเป็นเฉพาะโทรศัพท์แบบนี้ก็เลือกได้นะครับราคาก็จะต่างกันไป วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะโอน ท่านที่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อน 0% ได้นะครับนี่ก็เป็นราคาทั้งหมดจาก Shopee นะครับเริ่มต้นประมาณ 5,250 บาท ท่านใดอยากจะซื้อก็ดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับปิดท้ายกันที่ทางด้าน JD Central นะครับมีราคาพิเศษมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันสำหรับ Oppo A54 รุ่น RAM 4 ROM 128 กิกนะครับลดราคาเหลือ 5,240 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันให้ 1 ปีเต็ม ท่านใดอยากจะซื้อก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับ Oppo A54 จาก JD Central 1,240 บาทเท่านั้น นี่ก็เป็นสรุปราคาทั้งหมดเลยนะครับ จากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central สำหรับ Oppo A54 นะครับ ราคาก็จะประมาณนี้ ท่านชอบร้านไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย dtac นะครับ Oppo A54 รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา ในเรื่องของราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ สามารถซื้อได้ในราคา 1,190 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกัน 3 แบบนะครับ เรามาดูกันที่โปรแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ก็ซื้อ Oppo A54 ได้ที่ราคา 1,190 บาทนะครับ เราก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องนะครับ ประมาณ 2,690 บาท ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 1,690 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 2,690 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 499 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 2,190 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 2,690 บาท ซึ่งก็จะเท่ากันทุกโปรเลยนะครับ ท่านชอบโปรไหนก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ โดยที่ทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือนนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 สำหรับค่าย True Move H นะครับ Oppo A54 รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการกับเขา มีให้เลือก 2 สีเหมือนกันนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,699 บาท ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก 3 แบบ แบบแรกเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ในราคา 2,589 บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 800 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่ หรือว่าการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ก็ซื้อได้ในราคา 2,589 บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็การเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา 2,589 บาทเหมือนกัน ค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะประมาณ 800 บาทนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ True ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ Oppo A54 สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ประมาณ 1,000 ต้นๆนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นตัวอย่างของการซื้อเครื่องเปล่านะครับ ราคา 5,699 บาท มีให้เลือก 2 สี ท่านใดอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้โดยตรงที่ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ Oppo A54 นะครับ ทั้งราคาเครื่องแบบไม่ติดโปร จาก Lazada Shopee แล้วก็ JD Central นะครับ ท่านชอบร้านไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปมีการลดราคาแล้วก็มีของแถมมากมายนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น 1,190 บาทนะครับจากค่าย dtac ถ้าท่านอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ